สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด วันนี้ก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญเหรียญเหรียญของหลวงพ่อไฉนนะครับที่ทุกคนถามถึงนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีสมเด็จ หลวงปู่ศิลานะครับซึ่งหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ราคาก็ยังไม่แพงนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้น้องนะครับผมเนาะที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ ไว้ใจกันเข้ามานะครับผมเนาะบางคนก็โอนตังกันมาก่อนบางคนก็ บางคนก็ ยังไม่มีของเลยนะครับ <laughs> ก็รีบโอนตังมาก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับแล้วก็ทางเพจหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะสำหรับลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่นะครับท่านไหนที่ติดต่อผมนะครับ add ไลน์กันเข้ามานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีผมนะครับหมายเลขบัญชีนะครับผมเนาะก็ <coughs> จดไว้ตามขื่อตามแปก็ได้นะครับผมเนาะ <laughs> จดไว้นะครับตามเหลี่ยมเสาต่างๆนะครับผมเนาะก็จดไว้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เล่นไลน์เล่นโซเชียลไม่เก่งก็โทรมาก็ได้ครับเบอร์นี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น ไลน์ผมนะครับอันนี้ไลน์ผมนะครับถ้า add ไลน์เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับตองแปดนะครับผมเนาะโลโก้นี่อาจจะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ชื่อไลน์ผมนะครับผมเนาะถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับ มาเรามาชม อันนี้กันเลยนะครับผมเนาะ บางคนบางท่านโอนตังมาแล้วนะครับของยังไม่ได้ก็ทักมาอีกก็ได้นะครับผมเนาะทักมาหาผมอีกก็ได้นะครับ ครับบางคนบางท่าน ทักมาเนาะอันดับแรกนะครับนี่ครับเนาะอันนี้พอดีมีของเข้าใหม่ มีของเข้าใหม่ เป็นพญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับพญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับก็เป็น อันนี้ราคานะครับเหรียญละแปดร้อยบาทเนื้อ อันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับเนื้อปอกลูกปืน ซูมไปเนาะ เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับ นี่ครับ นี่เนื้อปอกลูกปืน สร้างน่าจะสร้าง สี่พัน หรือ ห้าพัน เหรียญเนี่ยครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ครับเห็นไหมตอกโค้ดนะครับผมเนาะโค้ดด้านหลังจะเป็นปอกลูกปืนด้านล่างจะเป็นทองแดงนะครับด้านหน้าจะเป็นนวะพายเงินนะครับสีออกจะใกล้เคียงกันนะครับเนื่องจากไม่ขัดผิวนะครับอันนี้จะออกเหมือนสี เหลืองๆออกทางโทนน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเนาะ <laughs> มันจะออกคล้ายๆเนื้อชนวนนะครับเนาะก็เป็นเนื้อชนวนปอกลูกปืนนะครับผมเนาะ ด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรงูกินหางหรืออะไรเนาะเป็นนาคนะครับบ่วงนาคนะครับเป็นบ่วงนาคแล้วก็มีดวงเศรษฐีอยู่ด้านในนะครับผมเนาะซึ่ง ค้ำดวงหนุนดวงนะครับค้ำดวงหนุนดวงเมตตาค้าขายนะครับเมตตาค้าขายเคี้ยวคลาดปลอดภัยก็ได้นะครับผมเนาะในยามคับขันนะครับหรือว่าจะเป็น เรียกลูกค้าเรียกอะไรเรียกโชคเรียกลาภนะครับผมเนาะถ้าใครมีโชคมีลาภ นี่ครับเนาะ นี่ครับก็จะมีตำหนิมีอะไรต่างๆครับเนาะลองสังเกตดูดีๆอันนี้รับประกันแท้นะครับของแท้นะครับผมเนาะเนื้อปอกลูกปืนจะส่วนมากจะไม่ค่อยออกลุงๆนะครับส่วนมากจะเป็นออกคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับผมเนาะนี่ครับก็เป็นตำนานไปแล้วหายากนะครับเนาะ หายากแล้วราคาก็เริ่มขยับแล้วนะครับในปีนี้นะครับผมเนาะขยะไอราคาเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับเพราะว่าประสบการณ์มีเรื่อยๆนะครับคนเอาไปใช้ก็ดีนะครับผมเนาะไป ขอได้ไหว้รับนะครับผมเนาะ ขอทีละอย่างอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ลองดูครับผมเนาะ <laughs> ถ้าใคร <coughs> ถ้าใครได้ไปนะครับผมเนาะก็ลองดูค้าขาย ค้าขายดีนะครับ เมตตาค้าขายเจรจานะครับผมเนาะอะไรต่างๆนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นพญาเถาะรุ่นสองนะครับผมเนาะรุ่นนี้ก็ไม่แพ้พญาเถาะนะครับผมเนาะพญาเถาะตอนนี้ก็ราคาไปเป็นหมื่นแล้วนะครับพญาเถาะนะครับที่ด้านหลังเป็นเสือโซ่ขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นพญานาคเนาะพญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับซึ่งเป็นเหรียญพญานาครุ่นรุ่นที่สองของวัดสังขปรีดีนะครับรุ่นแรกก็จะเป็นดวงนะครับเป็นดวงนะครับผมเนาะก็ซึ่งมีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพญานาครุ่นไหนๆนะครับผมเนาะล่าสุด ล่าสุดอันนี้ก็เหรียญพญานาคเจ็ดกษัตริย์นี้ก็มาเห็นมาแก้บนนะครับมาแก้บนมาแก้บนเจ็ดไอ้ไข่ เจ็ดพันเจ็ดพันฟองนะครับผมเนาะ <laughs> เจ็ดพันฟองนะครับผมเนาะเห็นว่าได้ยอดได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ยอด ก็หลักล้านนะครับผมเนาะหลักสิบล้านนะครับผมเนาะเขาขอเขาขอให้ขายได้นะครับผมเนาะเขาก็มาแก้บนอยู่ร้านมาจากทางใต้นะครับน่าจะเป็นสตูลเนาะสตูลอยู่ทางใต้นะครับผมเนาะเห็นว่านั่งเครื่องบินมาเลยนะครับผมเนาะได้ตังค์เมื่อวาน ก็มาวันนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเห็นว่ารีบมาปุ๊บปั๊บเลยครับผมเนาะก็ถือว่าสุดยอดอยู่พอเหมือนกันนะครับผมเนาะ <laughs> สำหรับขอได้ไว้รับไม่มีกล่องนะครับได้มาเพียวๆแบบนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับตอนนี้ก็ราคาเริ่มขยับกันแล้วนะครับผมเนาะท่านไหนสนใจก็ทักมาครับผม อันนี้ก็เป็นเสือนินจานะครับเสือนินจาเนื้อปอกลูกปืนนะครับเนื้อปอกลูกปืนหน้ากากนวะนะครับหน้ากากนวะนะครับผมเนาะเป็นรุ่นสร้างศาลานะครับรุ่นก่อตั้งศาลาเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะ <laughs> รุ่นก่อตั้งศาลาเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเสือตัวที่หกนะครับโอ้ สีทองเหลืองอลามครับสวยงามนะครับผมเนาะสวยงาม ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแบ่งให้นะครับผมเนาะนี่ครับผมมีของแถมกับเหรียญไปด้วยนะครับผมเนาะผมมีของแถมกับเหรียญไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตัดแบ่งไปให้นะครับผมเนาะ ถ้าท่านไหน ตอนนี้ นี่ครับผมจะตัดแบ่ง ไปให้เลย ปั๊บ สามารถให้ได้ไม่เยอะนะครับสามารถได้ให้ได้ไม่เยอะนะครับผมเนาะ ก็แบ่งๆกันไปมันจะได้หลายๆคนนะครับผมเนาะ <coughs> ขี้เมี่ยงหน่อยนึงนะครับกรรไกร <laughs> นี่ครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอาใส่ซองไปไว้เลยนะครับ กันลืมกันลืม สำหรับใครที่บูชานะครับณตอนนี้นะครับมีน้อยนะครับมีน้อยเนาะมีน้อยครับมีน้อย นี่ครับเนาะอันนี้ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นยันเสือป่าแตกนะครับที่เป็นยันเสือหัวขาดตัวแรกนะครับที่ สร้างชื่อเสียงให้หลวงพ่อนะครับผมเนาะนี่ครับด้านหลังจะเป็นเสือไอ ยันป่าแตกนะครับ เสือนินจาเสือนินจายังไม่มี เหรียญเหรียญปลอมมีมาแล้วนะครับแต่ว่าของผมยังไม่มีมานะครับ <laughs> ของผมก็เลยยังเอามาเทียบให้ไม่ได้นะครับผมเนาะนี่ครับจะเป็นออกแบบตึงๆนะครับผิวออกตึงๆนะครับผมเนาะสวยงามนะครับอันนี้ออกสีทองๆนะครับออกสีทองหน้ากากนวะนะครับนวะก็มี มวลสารทั้งหมดเก้าอย่างนะครับเนื้อนวะนะครับนี่ครับก็ออกแบบลุงๆสีน้ำตาลนะครับเสือเป็นเสือนะครับที่สำคัญมีชื่อหลวงพ่อนะครับอยู่ข้างใต้โอ้เลขอย่างนี้ หนึ่งเจ็ดสองสองโอ้เลขก็สวยอยู่ครับเลขสวยอยู่นี่ครับเห็นไหมมีโค้ดมีหมายเลขครับผมนี่ครับโค้ดมีหมายเลขนะครับโค้ดยัน นี่ครับ สวยงามครับหน้ากากนวะนะครับ อันนี้ก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับผมเนาะโอ้มีคนเคยได้ไปพันสองพันสามนะครับนี่ครับเนื้อนี้ เนื้อ ปอกลูกปืนหน้ากากนวะนะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าราคาก็ถือว่าน่าน่าจะเบาพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นสร้างศาลารุ่นแรกนะครับผมเนาะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมา อันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนพายเทพนะครับขุนแผนพายเทพ ขุนแผนพายเทพเนื้อสีแดงนะครับเนื้อสีแดงนะครับราคาหกร้อยบาทนะครับผม นี่ครับเป็น เป็นขุนแผนที่ ลง YouTube นะครับลองค้นหาดูผมก็เอาเคยเคยเอามาลงนะครับเป็นลง YouTube นี่ครับมวลเนื้อหามวลสารนะครับที่ไอ อาจารย์โมกนะครับเป็นคนอุปถากหลวงพ่อนะครับผมเนาะเป็นคนอุปถากหลวงพ่อท่านเอามวลสารนะครับเอามวลสารกำอยู่ในมือแล้วกิ้งบนหนามนะครับหนาม หนามไอ เขาเรียกว่าหนามอะไรต้นยาวๆนะครับเนาะต้นยาวๆ <laughs> หนามยาวๆเท่านิ้วก้อยยิ่งแก่ยิ่งแข็งนะครับหนามต้นนี้นะครับผมเนาะแล้วมันมีหนามแบบยาวๆเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ น่าจะเป็นยันเกี่ยวกับขุนแผนนะครับผมเนาะขุนหัวใจขุนแผนหรืออะไรสักอย่างนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ก็เน้นไปทางส่วนมากเขาบอกเน้นไปทาง อยู่ยงคงกระพันนะครับผมเนาะแต่ตามจริงก็เมตตามหาเสน่ห์ก็ได้นะครับผมเนาะก็แล้วแต่ใครจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับ มันมีในไอ้หลวงพ่อปลุกเสกใส่ทุกด้านนะครับหลวงพ่อบอกนะครับเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรมีการกวนธาตุรวมธาตุ ไอเสกธาตุอะไรต่างๆนะครับผมเนาะเพราะพูดง่ายๆว่ามันมีอยู่ในนี้ครบทั้งสี่ธาตุนะครับผมเนาะแล้วก็เอาไปเสริมนะครับถ้าครบทั้งสี่ธาตุห้าธาตุแล้วเอาไปเสริมในตัวเรานะครับผมเนาะมันก็จะครบนะครับเขาเรียกว่าการไอ้อันนี้ยินหยางอีกทีนึงนะครับให้สมดุลกันนะครับผมเนาะเมื่อเราขาดธาตุตรงไหนนะครับวัตถุมงคลตัวนี้ก็จะไปเสริมอีกทีนึงนะครับผมเนาะอันนี้ก็น่าจะปลุกเสกในช่วง ฤดูร้อนนะครับน่าจะเป็นช่วงเมษาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับผมเนาะในปลุกเสกในระยะนี้นะครับ <laughs> ราคาก็หกร้อยนะครับราคาหกร้อยบาท อันนี้เป็น ของอาจารย์โบลีนะครับชุบ น้ำมันนะครับชุบน้ำมันนะครับเป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยว เขี้ยว เขี้ยว หอมออูนะครับ <laughs> เขี้ยวหอมออูนะครับนี่ครับอุดมวลสารนะครับมหาเสน่ห์นะครับแกะเป็นรูปเสือนะครับถ้าใครชอบสไตล์เขี้ยวนะครับถ้าใครชอบสไตล์เขี้ยวนะครับเนาะแหลมเปี้ยนะครับนี่ครับเห็นไหม แหลมเปี้ยเลยนะครับเขี้ยวแท้ๆนะครับ เขี้ยว หอมอนะครับ <laughs> นี่ครับเนาะ นี่ครับแกะเป็นหน้าเสือรูปเสือนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะ เอาเอา หนังเสือไปนำ อันนี้ก็เป็นห้าพยัคฆ์นะครับเหรียญห้าพยัคฆ์นะครับซึ่งมีเสือห้าตัวอยู่ในเหรียญเดียวนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะมีด้านหลังก็จะมีสี่ตัวนะครับด้านหน้าก็มีอีกหนึ่งตัวเป็นซึ่งเป็นตัวที่เจ็ดปราบไพลีนะครับเป็นปราบไพลีนะครับอันนี้ก็เป็นเสือตัวแรกนะครับเสือป่าแตกนะครับเสือ กำลับป่านะครับตัวที่ห้านะครับอันนี้ตัวที่หกนะครับเสืออมตะนะครับอันนี้ตัวที่สามนะครับเสือห้างขาดนะครับเสือ เสือยังวะ <laughs> เสือกระโจนนะครับเสือกระโจนหางขาดนะครับผมเนาะเสือกระโจนเสือตะบกกระโจนตะบกเหยื่อนะครับเนาะแต่ละท่วงท่านี่มันมีความหมายหมดนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะอันนี้ท่วงท่าการต่อสู้เสืออมตะนะครับไม่มีวันตายนะครับก็คือว่าล่าเหยื่ออะไรได้หมดนะครับท่านี้นะครับลักษณะอันนี้กระโจนก็คือได้เป้าหมายแล้วนะครับ <laughs> ได้เป้าหมายแล้วก็ไอได้เลยอะไรอะไรประมาณนี้นะครับมีหนังมีหนังแท้นะครับหนังแท้นะครับเกษาจีวรเกษานะครับผมเนาะของแท้นะครับของแท้ ของแท้นะครับผมเนาะ บางคนถามว่าแท้ไหมนะครับผมเนาะ จะรู้ได้ไงว่าของแท้นะครับว่าถามว่าผมได้มาแบบไหนนะครับผมเนาะอันนี้ไม่ ไม่ต้อง บอกที่แหล่งแหล่งที่มาก็ได้นะครับเกศาจีวรนะครับเอาง่ายว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับสามอย่างเนี่ยครับเกศาจีวรแล้วก็หนังนะครับหนังที่โค้งเนี่ยนะครับสามารถไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เลยนะครับผมเนาะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไล่ที่ไปที่มานะครับบางทีที่ไปที่มาอาจจะ อาจจะมันก็อาจจะเป็นคำพูดเฉยๆนะครับ <laughs> เอาชัวร์ๆที่มั่นใจก็คือตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับผมเนาะอันนี้ผมไม่ได้กวนนะครับบางคนเขาถามมานะครับเขาถามมาว่าได้มาจากไหนนะครับบางทีผมว่าได้มาจากหลวงพี่ก็ยังไล่ไปอีกว่าหลวงพี่ได้มาแบบไหนอะไรยังไงอีกนะครับผมเนาะอันนี้มัน <laughs> มันก็ผมก็ไม่ได้ไปอันนี้ขนาดนั้นนะครับกับหลวงพี่นะครับบางทีหลวงพี่เขาอาจจะนั่งรอหรืออาจจะ อาจจะได้แบ่งปันมาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ <laughs> บางคนถามยันว่ามีรูปไหมตอนรับตอนอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ผม <laughs> จะให้ผมจะให้ผมถ่ายรูปตอนรับเกศาด้วยอันนี้มันก็ ไม่อันนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็จะมาถ่ายแต่รูปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ <laughs> ควักกว่าควักโทรศัพท์กว่าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเนาะครับผมเนาะเอาง่ายว่าถ้าพี่ไม่มั่นใจนะครับเนาะ เอาง่ายๆเนาะเหรียญก็เหรียญแท้แล้วนะครับถ้าเกศาจีวรนี่ไม่แท้นี่อันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับสามโอ้ยสามารถ ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้นะครับผมเนาะก็มาขอ น้ำลายหลวงพ่ออยู่วัดก็ได้นะครับผมเนาะ <laughs> เนาะมาตรวจนะครับอันนี้เป็นเส้นเกศาแท้นะครับเส้นเกศาหลวงพ่อแท้ๆเลยนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนอันนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับอันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับปอกลูกปืน จอกเหลืองเหลืองทองทองนะครับอันนี้ก็สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยสร้าง หนึ่งพันสองร้อย สร้าง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับตอนนี้ราคาไปไกลแล้วครับในกลุ่มน่าจะ สองสามพัน นะครับเนาะครับเพราะมันสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยจริงๆนะครับแล้วก็หายากนะครับอันนี้ก็เลข หกเก้าสามนะครับ นี่ครับ เสือสวยงามออกจากออกไปทางโทนเหลืองๆนะครับเหมือนทองคำนะครับเหมือนทองคำเลยนะครับสวยงามครับเนื้อปอกลูกปืนพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเอาไปห้อยแขวนคอได้เลยนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จ อกร่องชายจีวรนะครับหลวงปู่ศิลามหาหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ นี่ครับเนาะ เป็น รุ่นโพธิสัตว์สิบพระองค์นะครับผมเนาะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พิธีบวงสรวง พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เพื่อการสร้างเมรุนะครับและกำแพงวัดบ้านธาตุนะครับผมวัดบ้านธาตุประทับนะครับซึ่งหลวงปู่ท่านเคยได้ เคยได้ไปก่อนที่จะมากาฬสินธุ์นะครับท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นั่นนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อออกสีแดงๆนะครับเนื้อออกสีแดงๆนะครับผมเนาะ นี่ครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัดธาตุประทับนะครับผมเนาะซึ่งหลวงปู่มหาศิลาเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เนาะ นี่ครับจะฝังแร่ฝังพลอยนะครับมีความหมายนะครับมีความหมายนะครับหมายเลขสามหนึ่งสี่นะครับสามหนึ่งสี่อันนี้มีมีคนจองแล้วนะครับมีคนจองแล้วซึ่งผมเคยโพสต์ไปนะครับพอดีพี่เขามาจองแล้วนะครับ ผมเลยเอามานำเสนอนะครับรายละเอียดนะครับผมเนาะซึ่ง บทมวลสารนะครับบ้านบ้านมงคลนะครับผงพุทธคุณต่างๆต่างๆของเกจิอาจารย์นะครับ ขั้วผงใบลานนะครับ ปัทวีธาตุนะครับและแร่เหล็กไหลนะครับผงว่าน บทผงแร่เหล็กไหลบทนะครับผงใบลานนะครับยันพระโพธิสัตว์นะครับสิบพระองค์นะครับผม บรรจุ ตะกรุดกิ่งและรันนัมเบอร์นะครับผมเนาะอันนี้ก็อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะ น่าจะมี มีกิ่งเขาบอกมีกิ่งอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อล่างๆนะครับผมเนาะ สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยนี่ครับเนาะอันนี้อันนี้ต่างๆนะครับอันนี้รุ่นต่างๆนะอันนี้ถ้าเป็นเม็ดแร่ไอเม็ดไอพลอยสีแดงนะครับพลอยสีแดงก็จะเป็นโลหิตธาตุนะครับสีเขียวเป็นสีเขียวสีน้ำเงินเป็นปัทวีธาตุนะครับผมเนาะเขาจะแยกกันนะครับผมเนาะ อันนี้ น้ำเงินนะครับ วรรณกษัตริย์นะครับผมเนาะหายากนะครับสีน้ำเงินขาวใสนะครับขาวใสซึ่งองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นขาวใสขาวใสเป็น พระธาตุแก้วนะครับผมขาวขุ่น เป็นพระธาตุแก้วมุกดานะครับผมเนาะนี่ครับข้อมูลตามนี้เนาะ <laughs> อกชายจีวรนะครับนี่เห็นไหม ข้อมูลตามนี้นะครับอันนี้เป็นแร่ใสๆนะครับมาเรามาชมผิวชมเนื้อกัน นี่ครับผงมวลสารรู้สึกว่าน่าจะมีน่าจะมีไอ อะไรนะ ผงไอ ผงพระธาตุครับผงพระธาตุไอชัยวรมันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วออกแดงๆอย่างนี้น่าจะเป็นเห็นเขาว่ามีไอ มวลสารของ ของไอ พระธาตุพนมอยู่ด้วยนะครับด้านหลังก็เป็น ยันนะครับยันน่าจะเป็นยันพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับผมเนาะหลวงปู่หินนะครับนี่ครับ หมายเลขสามหนึ่งสี่นะครับซึ่งหายากนะครับหายากสร้างน้อยด้วยนะครับไม่ค่อยมีใครเอามาออกกันนะครับเพราะว่ามันมีน้อยนะครับมันเม็ดแร่เม็ดพลอยเนี่ยมันหา มันหายากนะครับผมเนาะมันหาทั่วๆไปไม่ได้นะครับเม็ดแร่เม็ดพลอยต่างๆนี่ครับเนาะอันนี้จะเป็นเม็ดสีขาวๆนะครับขาวๆใส นี่ครับเนาะขาวๆออกใสๆ นี่เห็นไหมไม่เป็นขาวๆใสๆนะครับเป็น อกร่องชายจีวรนะครับผมเนาะพระโพธิสัตว์สิบพระองค์นะครับผมเนาะไปคิดดูพระโพธิสัตว์จะขนาดไหนเนาะ <laughs> พระโพธิสัตว์จะขนาดไหน ก็ลองดูนะครับเนาะ <laughs> มันเป็นเขาเรียกว่าทางด้านสายเมตตามหานิยมนะครับเป็นออกแบบสไตล์ สมเด็จวัดเกตชโยเนาะวัดเกตชโยนี่เก้าชั้นเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หายากพอสมควรนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับน่าจะปั๊มน่าจะปั๊มมือนะครับน่าจะปั๊มมือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าการลักษณะนี่ครับเนาะลักษณะของพระนี่มันไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ว่าแข็งครับแข็งอยู่แข็งอยู่นะครับเพราะมันแห้งนะครับอันนี้ตอนน่าจะตอนตากตอนอะไรนะครับผมเนาะน่าจะตอนแกะตอนอะไรนะครับมันเลยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับถ้าแกะมือแกะอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องนี่มันจะแน่นกว่านี้นะครับจะไอ้นี่กว่านี้นะครับผมเนาะอันนี้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผมเนาะน่าเก็บอันนี้มีคนจองแล้วนะครับมีท่านหนึ่งจองมาแล้วนะครับจองมาแล้วนะครับมีเจ้าของพูดง่ายมีเจ้าของนะครับผมมาเลยมาลงให้ดูนะครับสร้างปีหกสี่นะครับ ยี่สิบแปดมกราปีหกสี่นะครับผมเนาะโอ้สร้างต้นต้นปีตัวนี้ น่าเก็บน่าสะสมครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยช่วงต้นปีนี่จะมีแต่ของสร้างน้อยๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็หายากทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะของหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้มีคนจองเก็บไว้ก่อน มาอันนี้คนถามถึงมากครับผมเลทนะครับอันนี้เขาฝากขายนะครับผมหามา <laughs> ผมหามานะครับ อันนี้เขาฝากขายนะครับเพราะว่า เขาส่งมาฝากขายนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นเลทหลวงพ่อชไนนะครับผมเนาะพยัคฆ์เงินล้านนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเสือหัวขาดเสือตัวที่สองนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเสือ ล่ามโซ่นะครับเสือตัวแรกนะครับผมเนาะก็จะเป็น ประมาณนี้อันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับลงยาสีชมพูนะครับลงยาสีชมพูนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับสวยงามนะครับ พื้นสีชมพูนะครับอันนี้ของหลวงพ่อสีดำนะครับไอฉากด้านหลังลงยาจีวรนะครับมีเลขเก้านะครับเก้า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 นี่รอบรอบนะครับผมเนาะแล้วก็จะมียันนะครับด้านตรงกลางก็จะมีซุ้มหน้าหลวงพ่ออยู่ด้านด้าน ด้านตรงกลางนะครับเลทน้ำหนักเลทก็ประมาณสี่บาทนะครับน้ำหนักเลทสี่บาทนะครับผมเนาะซึ่งบางคนหากรอบหาอะไรใส่ก็ กรอบอยู่ใน Lazada Shopee ก็มีครับอันละร้อยสองร้อยนะครับมีมีมีครับลองไปเลือกดูนะครับผมเนาะนี่ครับด้านหลังก็จะมีโค้ดนะครับโค้ดยันนะครับโค้ดยันนะครับอันนี้ออ่างครับออ่างก็ซึ่งหมายถึงอัปปาก้านะครับผมเนาะนี่ครับเนาะออ่างอันนี้ไม่มีโค้ดมีหมายเลขนะครับมีโค้ดมีหมายเลข นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันตะกร้อนะครับยันตะกร้อซึ่งเป็นยันตำนานนะครับเป็นเหรียญตะกร้อที่ทางเขมรทางไอ้สาแก้วนะครับเขาเอาไปลองกันนะครับแล้วเขาอยากได้กันนะครับทางนู้นนะครับผมเนาะก็นี่ครับยันตะกร้อของหลวงพ่อนะครับผมเนาะก็แล้วมียันต่างๆนะครับยันทางด้านสายเมตตานะครับสายเหนียวนะครับครบสูตรนะครับมีเลทอันเดียวนะครับซึ่งประสบการณ์เลทก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆบางคนเอาใส่ไปทำงานนะครับโดนไอ้เขาเรียกว่าอะไรเครื่องปั่นอะไรสักอย่างนะครับในโรงงานนะครับปั่นไอ้แขนเข้าไปนะครับ ก็ปั่นแขนเข้าไปปั่นไม่เข้านะครับเครื่องจนได้หยุดนะครับเครื่องหยุดเพราะมันปั่นไม่ไปเนาะ <laughs> มันเหนียวจัดนะครับมันเหนียวจัดนะครับก็ได้ดึงแขนออกมาก็เป็นรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งไม่ไม่ฟกช้ำหรือไม่อะไรเท่าไหร่นะครับผมเนาะซึ่งก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับซึ่งเครื่องที่บดนั่นก็รู้สึกว่าจะบดได้ พวกเป็นเหล็กเป็นอะไรด้วยนะครับ พวกเป็นเนื้อโลหะอะไรประมาณนี้เขาบดได้นะครับ แม้แต่ไอ้เลสอันนี้ก็ยังไม่เป็นรอยนะครับเขาใส่ไปทำงานด้วยนะครับผมเนาะเขาว่ามันเกิดเหตุการณ์นะครับ บางคนไปไอ้เขาเรียกว่าอะไรอยู่หน้าเตาอบนะครับ มือไปจับเตาอบนะครับ มือไปจับเตาอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากสายทางโรงงานนะครับเขาใช้กันนะครับเนาะสายอาชีพที่ทำงานโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเนาะเขาใช้กันนะครับ ก็ประสบการณ์ อันนี้มากันนะครับ ทางชลบุรีทาง สมุทรปราการนะครับผมเนาะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็อยู่ตรงนู้นเยอะนะครับ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้เขาฝากขายนะครับ พร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้หัวเลดนะครับ หัวเลด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้มีตัวเลขปลอมตัวนี้ อันนี้เป็นหัวเลดทองแดงนะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท โอ้ มันเป็นทองแดงตัวนี้ ฝากผิดบ่ <laughs> อันนี้เป็น ปอกลูกปืนลงยานะครับผมเนาะ ปอกลูกปืนลงยาโอ้สวยงามตัวนี้โอ้สี่ร้อยถือว่าถูกได้นี่ สี่ร้อยถือว่าถูกได้นี่ นี่ครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยาสวยๆครับเนาะ สีแดงตัดน้ำเงินด้วยนะครับผมเนาะโอ้สวยๆ นี่ครับ จำนวนการสร้างนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลอีกทีนึงนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับอันนี้ด้านหลังก็จะมียันตะก้อนะครับยันตะก้อนะครับนี่เห็นไหมลอลิงนะครับนี่ก็มีโค้ดสาม มะอาอุนะครับมีหมายเลขนะครับมีหมายเลขแล้วมีโค้ดชอชิงนะครับของหลวงพ่อนะครับซึ่ง เลทตัวนี้นี่จะเป็นพระครู มนัสนะครับพระครูมนัสไอ้พระอาจารย์มนัสนะครับสร้างถวายหลวงพ่อนะครับสร้างถวายหลวงพ่อนะครับเป็นพระอาจารย์มนัสเป็นคนสร้างนะครับเป็นเจ้าภาพสร้างนะครับซึ่งเงินส่วนหนึ่งก็จะถวายหลวงพ่อแล้วอีกเงินส่วนหนึ่งเอาไปสร้างวัดนะครับสร้างเขาเรียกสร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็นศาลานั้นก็ตั้งชื่อเป็นฉายาหลวงพ่อเลยนะครับผมเนาะ ฉันทะสาโลหรือไงเนี่ยนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับในวัดสะสองตอนนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ก็จะหายากพอสมควรณตอนนี้นี่เรื่องเลทเรื่องอะไรนี่ไม่ค่อยมีคนเอาออกมานะครับผมเนาะซึ่งหายากอยู่พอสมควรนะครับเกี่ยวกับโรงเกี่ยวกับเลทนะครับแล้วก็สายโรงงานนี่เขาตามหากันเยอะนะครับเนาะขับรถขับลาอย่างเงี้ยนะครับเขาเอาไปห้อยเขาทำยังไงนะเขาทำสามห่วงนะครับเขาทำสามห่วงเอาไปห้อยหน้ารถก็สวยนะครับ สำหรับ หัวเลทนะครับโอ้ราคาสี่ร้อยนี่เมื่อก่อนผมขายไอ้ทองแดงสี่ร้อยห้าสิบพุ่นนี้ <laughs> เมื่อก่อนสี่ทองแดงสี่ร้อยห้าสิบเลยพวกทองแดงแบบลมดำล้วนๆเลยไม่มีลงยาเนาะครับอันนี้ถือว่าถูกนะครับเนาะ สี่ร้อยบาทถือว่าถูกนะครับมีอยู่สองกล่องนะครับมีอยู่สองกล่องนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับเห็นถามกันมาเยอะผมเลยวิ่งไปหาถามดูนะครับ <laughs> หาถามดูนะครับอันนี้เขาเอาเลยเอามาฝากนะครับฝากอันนี้ราคาฝากเขาเลยนะครับอันนี้ราคาฝากเขาเลยนะครับผมไม่ได้บวกนะครับผมไม่ได้บวก นะครับ นี่ครับเนาะ อันนี้เป็นเสือตัวที่สองนะครับซึ่งเป็นเหรียญพญาเถาะนะครับที่เกี่ยวกับ หาเงินหาทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือป่าแตกนะครับเกี่ยวกับทางด้าน อยู่โยงคงกระพันนะครับผมเนาะได้เสือสองตัวแถม ด้านหลังก็จะมี ยันตะกร้อนะครับเป็นยันตะกร้ออีกด้วยนะครับผมเนาะสำหรับท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะสำหรับท่านไหนก็ทักมานะครับ มีคนถามถึงน้ำมันนะครับน้ำมันเนาะน้ำมันสอเสือนะครับผมเนาะสีแดงกับสีนี้ก็ ยัง ผมเอามาใหม่นะครับด้านล่างมีมวลสารด้วยเห็นไหมนะครับ <laughs> มีคนถามถึงตอนนั้นผมเอามาแค่สองขวดนะครับหมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วอันนี้ผมเอามาให้ใหม่นะครับผมวิ่งไปเอามาให้ใหม่นะครับนี่ครับเนาะมวลสารดีๆนะครับด้านในฝังตะกรุดนะครับน่าจะเป็นตะกรุดสาริกานะครับผมเนาะวิธีการใช้พกติดตัวก็ได้นะครับใส่กระเป๋าก็ได้นะครับวางไว้หน้ารถก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปทาตามรอยสักนะครับรอยสักนะครับยันที่เราสักนะครับผมเนาะเพื่อเสริมเขาเรียกเสริมพุทธคุณเสริมพละกำลังนะครับผมเนาะไอ้แล้วก็ เอาทาตรงคิ้วนะครับทาคิ้วทาหลังใบหูนะครับเพิ่มเมตตามหาเสน่ห์ก็ได้นะครับผมเนาะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับพอดีของรู้สึกว่าของจะมาช้ามากเลยนะครับช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าขนส่งเป็นอะไรนะครับผมเนาะผมก็เลยไม่ค่อยมีของมานำเสนอนะครับหลวงปู่ศิลาผมก็รอพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจวัตถุอันไหนนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับลองไปย้อนกลับไปดูเผื่อบางทีบางอันผมได้เอามารับเอามาใหม่อะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จะได้ ซื้อขายกันเร็วๆเนาะ <laughs> พี่จะได้ พูดง่ายพี่จะได้ของก่อนอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องรอนี่เผื่อแล้วก็บางคนบางท่านนี่เขาจะ กดกระดิ่งนะครับให้ผมนะครับแล้วก็เขาจะเวลาผมลงปุ๊บนี่เขาก็จะทักมาปั๊บเลยนะครับมันก็จะไม่ทันกันนะครับเพราะของผมไม่ค่อยมาเยอะนะครับเอา ไม่ค่อยมาเยอะนะครับมันก็เลยไม่คู่เคี่ยวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับ